เอาละครับวันนี้พี่ก็จะมาทำการตัดสินนะครับคลิปที่น้องๆส่งมานะครับเดี๋ยวจะมาดูกันนะครับว่า ใครจะได้รางวัลไปนะครับ มาชมกันเลยดีกว่านะครับผม เดี๋ยวพี่จะทำการกดไปที่แผ่นเสียงนะครับ จากนั้นก็จะมีคลิปน้องๆขึ้นมานะครับ คลิปแรกเนี่ยรู้สึกว่า ภาพมันจะเบลอไปหน่อยนะครับแต่ว่าการใช้เอฟเฟกต์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ต่อมาคลิปที่2นะครับ ก็ ถือว่า เยอะนะครับเอฟเฟกต์ก็ถือว่าเยอะอยู่แต่ก็ยังไม่ตึงเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของพี่เองนะครับ นี่คือคลิปต้นฉบับนะครับที่ให้น้องๆทำนะครับ แล้วก็คลิปนี้ จาก ปิ๊กรุ่นนะครับปิ๊กนุ่น มีการวิบวับนะครับแต่ว่าก็ยังไม่สุดนะครับนี่ก็เป็นของน้องฮันนี่นะครับ ภาพเข้าไปภาพฟิลเตอร์สวยนะครับตอนจบที่ว่าตอนเปลี่ยนชุดนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม อันนี้ของน้อง ลีจินเหรอ ไม่รู้น้องอะไรนะครับ อันนี้ถือว่าตัดสวยอยู่นะครับ ต่อมาคลิปนี้นะครับ ของน้องพังซาน คลิปที่2นะครับรู้สึกว่าน้องจะโพสเยอะมากแต่ คลิปนี้ถือว่า สวยอยู่นะครับถือว่าใช้ได้นะครับชอบในความสวยนะครับ รู้สึกว่าคลิปน่าจะหมดเท่านี้นะครับซึ่ง นี่เป็นคลิปต้นฉบับนะครับที่พี่เอามาลงไว้ แล้วก็ สำหรับรอบต่อไปนะครับใครที่สนใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ไว้นะครับแล้วก็พี่จะทำการลงไว้ให้เยอะๆเลยนะครับผม และรางวัลนะครับที่จะได้ไปนะครับก็จะมีทั้งหมด2รางวัลนะครับซึ่งพี่ทำการหั่นรางวัลนะครับจาก 1,000 เพชรให้เหลือ500 เพชรนะครับ จาก 1,000 เนี่ยก็เหลือ500 เพชรนะเพราะว่าแต่ละคลิปเนี่ยก็คือมันยังไม่สุดนะครับก็เลย หั่นไว้ให้2รางวัลนะครับซึ่งแต่ละรางวัลเนี่ยก็จะเป็นรางวัลละ500 เพชรนะครับ ก็คือสำหรับผู้โชคดีนะครับหรือว่าน้องคนไหนที่ได้ไปนะครับก็อย่าลืม ส่ง UID มาให้พี่ด้วยนะครับซึ่งคนแรกที่ได้ไปนะครับก็จะเป็นน้องพังซานนะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็คือเอฟเฟกต์สวยนะครับภาพก็ไม่แตกเท่าไหร่นะครับก็คือได้ไป1รางวัลนะครับอันนี้เป็น รางวัลแรกนะครับที่น้องได้ไปก็คือ ความสวยของสีนะครับก็คือน้องได้ในส่วนนั้นไปนะครับแล้วก็คนต่อไปเนี่ยก็จะเป็น น้องฮันนี่นะครับ ซึ่ง คือพี่ไม่ได้ว่าเน้นแบบเอฟเฟกต์จะเยอะหรืออะไรนะครับแต่ว่า ก็คือให้ภาพมันออกมาสวยก็พอนะครับเดี๋ยวพี่ขอหาแป๊บหนึ่งนะครับ เอ่ยถึงจากนั้นฮันนี่เนี่ยครับ ก็คืออย่าลืมส่ง UID มาให้พี่ด้วยนะครับก็คือเอฟเฟกต์สวยนะครับภาพไม่แตกเกินไปนะครับ ก็ถือว่า ได้รางวัลที่2ไปนะครับก็คือรางวัลเท่ากันนะครับก็คือเสมอกันก็คือ ได้500เพชรเท่ากันนะครับกับน้องพังซาน แล้วก็ น้องอีกคนนึงเนี่ยก็คือ น้องรีเจนนะฮะ ก็คือคลิปนี้ก็ถือว่าสวยนะครับแต่ว่าไม่ได้รางวัลนะครับ เพราะว่า มันไม่มีเพราะหรอกครับแต่ว่าเสียดายด้วยนะครับก็คือ คลิปมันก็ยังไม่ตึงนะครับก็คือสวยทั้งหมดนะครับที่น้องทำมาก็คือไว้เล่นกิจกรรมรอบต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม อ๋อแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง TikTok พี่แล้วก็ช่อง Channel YouTube นะครับ Akoko Channel ด้วยนะครับผม ก็มีแค่นี้นะครับก็ฝากด้วยนะครับผมเพื่อที่จะ น้องๆทุกคนเนี่ยจะได้เข้าร่วมกิจกรรมบ่อยๆนะครับเพราะว่าพี่มีแจกทุกอาทิตย์เลยนะครับ บ๊ายบาย